ขอเจริญพร ชาววัดไทยนอร์เวย์ทุกท่าน เดือนเมษายนเป็นเดือนแห่งความ ที่เราท่านทั้งหลายได้ระลึกอยู่เสมอก็คือสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม เมษายน ในปีนี้ วันสงกรานต์วันที่ สิบสาม ตรงกับวันอาทิตย์ ทุกท่านทั้งหลายได้ มาร่วมงานกันมากมายเห็นแล้วก็เป็นที่น่า ปลาบปลื้มยินดี ว่าพวกเราชาวไทยได้ไม่เคยทอดทิ้งประเพณีวัฒนธรรม วัฒนธรรมดีงามเพราะงั้นในโอกาสนี้ ขออำนวยพรให้กับทุกท่าน ทั้งที่มาร่วมงานแล้วก็ที่ไม่ได้มาร่วมงาน แล้วก็ มันเป็น ประเพณีว่าในปีใหม่ไทยซึ่งเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ จะคิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความปรารถนา แล้วก็ใน นอกจากสมความปรารถนาแล้วเนี่ยความสุข ทางกายความสุขทางใจ ซึ่ง พระพุทธศาสนา เป็นสิ่งสำคัญที่จะจรรโลงและก็ จะอำนวยให้กับทุกท่านได้มีความสุขทางใจ เพราะฉะนั้นหลังจาก เริ่มต้นปีใหม่ไทยแล้วนี่ก็ขอให้ เราท่านทั้งหลาย ได้ระลึกถึงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นแกนหลัก และก็จะนำทางให้เราท่านทั้งหลาย ไปสู่ความสงบความสันติสุข นะซึ่งสองอย่างนี้จะขาดเสียไม่ได้ นะในส่วนของ ชาวไทย ชาววัดไทยนอร์เวย์ที่ที่อาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์ถือว่ามีความ โชคดี ที่มี อยู่ในทำเลที่เรียกว่า ปฏิรูปประเทศ แต่ความสมบูรณ์ตรงนี้ก็จะยังไม่ทำให้ มีความสุขที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องธรรมะเรื่องคำสอน ทางปฏิบัติจะเป็นข้อยืนยันได้ว่า ความสุขนั้นจะยั่งยืนเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขออำนวยพรให้ท่านจงประสบความสุขความเจริญในธรรม สมความปรารถนาทุกท่านทุกประการ